โอ้ย คัดดีไหม โอ้ fuck โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่นิดนึง โอ้ย เออ โอเค เรียบร้อย นี่เป็นทางคิวบอสหรือเปล่า ไปคิวบอส อ่า ไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้ว คิวบอส โอ้ ทางนี้ขอโทษไปครับ เออบอสของเซิร์ฟนี้จะเป็นไง มาครั้งแรกเลยนะเนี่ย ก็เล่นกับพี่เฟสครับนะครับพี่ โอเค เฮ้ยทำไมมันนานอย่างงี้ โอ้ คิวบอสนี่มันยากเย็นมากเลยเนาะ เฮ้ย เออขอให้โชคดีเซิร์ฟเวอร์ โอ้โอ้ โอ้ my god ตอนนี้มีบอสด้วยครั้งแรกในชีวิตที่รู้นะเนี่ย เอาดาบไป มาแล้ว ฉันมาแล้ว บอสไม่เกิด ชื่อว่าบอสจะ ใจอ่อนเนี่ย โอเค กลับครับ โอเค คงจะ เออเนี่ยของเทพ อันนี้ก็เป็น spawn ธรรมดานะครับ ไม่ต้องอ่านป้ายหรอก อ่านป้ายก็คือ เออ ปิดปรับปรุง นี่ของเทพ อุ๊ยแก ขอโทษนะแก แอดมินยังไม่มา แอดมินคงจะ คงจะซึ้งที่ไม่ได้ถ่ายคลิป กับผม นี่ครัชคือของนะครับ นี่ก็แลกของอ่อนๆไปเลยนะครับ เอ่อ ผมจะไม่ดูนะ เพราะคลิปนี้ต้องการความเร็ว โอ้ตายว้า เอ้ย โอ้ โอ้ กลับกลับกลับ เอ้ย เอ้ย โปรเทคอยากได้ แล้วก็เรียกมันมาจากไหนอ่ะ คงจะเติมละมั้ง เออ เอ้ย แอดมินมาแล้ว เย่ แอดมิน ดีครับ แอดมิน อ้าว ไอ เฮ้ย แอดมินจริงเหรอ ต่อยเลยดิ อ่ะ เป็นคนธรรมดา เฮ้ย เฮ้ย งงกับแอดมินแล้ว นี่กูยิงอ่ะ เฮ้ย จริงเปล่า จริงเปล่า ต้องไปสืบครับ แอดมินปลอมหรือเปล่า อ่า คลิปนี้จะเป็นลงคลิปเฟซ เฮ้ย เฮ้ย กัน หายไปจริงๆ โอเคครับ ไป เออ ผมละครับ แอดมิน อ่า นี่คือบ้านของผมนะ